โอเคทุกคน เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ <laughs> กดผิด <laughs> อันนั้นไม่ใช่อันนี้ด้วยเหมือนกัน <laughs> เอาใหม่ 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 เออ ไม่ตัด ไม่ตัดด้วยขี้เกียจ โอเค มา ต่อ หลังจากที่เราดูคำนวณราคาส่วนลดของขวัญไปแล้วใช่ไหม ใน part ก่อน ต่อมาจะเป็น part BMR ก็คือแบบคำนวณว่า เออ เราผู้ชายผู้หญิง น้ำหนักตัว ส่วนสูง อายุปีเนี่ย ก็จะแบบ BMR เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วเราก็จะมาคำนวณกิจกรรมจาก คำนวณ TDEE กับกิจกรรม เออ อาจจะแบบงงๆหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งตื่น พูดงงๆก็ขอโทษด้วยนะ อันนี้เนี่ยก็สีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นให้เรากรอก สีเหลือง แล้วสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นสูตรที่ใช้ ก็สำหรับสูตร BMR เนี่ยมันก็จะต้องแบบไปหาข้อมูลมา อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ BMR แบบเป็นแบบแหล่งที่มาว่า เออ เอาข้อมูลมาจากไหนอะไร ก็ก่อนอื่นมาโฟกัสกันตรงที่เพศก่อน BMR เนี่ยก็จะต้องมีใช่ไหมว่าเราในเพศอะไร ชายหญิงอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันจะพิมพ์ไปเลยก็ได้นะ เพศชายเพศหญิง แต่ว่าอันนี้จะเป็นเทคนิคการใช้การ drop down ก็คือถ้าเราแบบกดเปลี่ยนอย่างเงี้ย เปลี่ยนแบบเป็นชายเป็นหญิง เป็นชายเป็นหญิง ค่ามันจะเปลี่ยนไปเลย เพราะว่าผู้หญิงผู้ชายมีการคำนวณที่ไม่เหมือนกัน เป็นเพศชายใช่ไหม ให้เรากดที่ data validation อะไรนี้ แล้วก็ไปที่คำว่าตรงเนี้ย allow ให้เราเปลี่ยนเป็น list list แล้วก็ให้เราซอสตรงนี้ว่าจะให้เลือกว่าชายหญิง ก็คือพิมพ์ไปเลยว่าชาย แล้วก็ตัวเนี้ยเครื่องหมายแบบไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องหมายถั่วงอกอ่ะ เออ เราจำไม่ได้ว่ามันพูดว่าอะไรอ่ะ ไอเครื่องหมายแบบ เออ นั่นแหละ แล้วก็ เออ คอมมา คอมมา เครื่องหมายคอมมา เครื่องหมายคอมมา เออ เครื่องหมายคอมมา แล้วก็หญิง ชายหญิงใช่ไหม เราจะให้เราเลือกว่าชายหญิงนะ ก็กดโอเค มันก็จะแบบมีให้เราเลือก ต่อมาก็อันนี้ก็แบบใส่ไปเลยว่าแบบเราน้ำหนักส่วนสูงอายุเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะต้องใส่หน่วยให้เขาตรงนี้หน่อยว่า เออแบบเผื่อคนมาดูว่าแบบเฮ้ยส่วนสูงหน่วยอะไรหน่วยเมตรหรออะไรเงี้ย ถ้าแบบ170เมตรเนี่ยก็คือแบบสูงกว่าบ้านเรานะ เออ ประมาณนั้น 170 เซน น้ำหนัก 70 กิโลกรัม เออ ถ้าน้ำหนักตรงนี้ไม่ได้ใส่ อุ้ย 70 อะไร 70 กรัมหรอ แบบเบาจังเลยอะ ตัวเบาจัง ปี น้ำหนักปีอะไรก็ เออ 18 ปี อายุ 18 ปี ไม่ใช่น้ำหนัก 18 ปี <laughs> พูดผิด เออ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการคำนวณ BMR เนาะ BMR เนี่ยก็จะใช้สูตรจากอีเว็บไซต์นี้เลย ไทย ไทยซุกก่อเออ ไทยสุก ไทยสุก เออ ไทยสุก แล้วเราก็แบบ ใช้สูตรนี้ BMR ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็คือ 66 บวก 13.7 คูณน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมบวก 5 คูณ ส่วนสูงเป็นเซน ลบกับ 6.8 คูณอายุ ก็ อันเนี้ยก็จะเป็น ว่า เออ BMR เราอันเนี้ย เราก็ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นเพศชายเพศหญิงจากการที่เขา ระบุมาตรงนี้ BMR เนี่ยก็จะเป็น ถ้า C4 เท่ากับหญิงหรือชาย ให้โชว์ว่าเป็นเพศหญิง อันนี้ก็หมายถึงว่าเราจะเอามาเข้ากับสูตรนี้ เราก็เลยต้องแบบมีการระบุอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็อันนี้ให้เขาเลือกใช่ไหม แบบเขาเลือกชายหญิง ก็ C4 เท่ากับชาย ตรงนี้ C4 เท่ากับชาย ให้แสดงว่าเป็นเพศชาย อันนี้เป็น if ซ้อน if นะทุกคน if ซ้อน if ก็อย่าลืมใส่คอมมาด้วย แล้วก็มีวงเล็บปิด สองอันเพราะว่าเราใส่ สูตรสองรอบ ต่อมาก็จะเป็นการคำนวณ BMR แล้ว การคำนวณ BMR เนี่ยก็จะเป็นเขาเนี่ยก็จะดูว่าตรงเนี้ยเพศชายหรือเปล่าว่าเพศหญิง ถ้าเพศชายก็จะ สมมตินะ ไม่ต้องสมมติหรอก เออนี่ตามนี้เลย C9 ก็คือตรงนี้เป็นเพศชายใช่ไหม แล้วก็ให้เราคำนวณไปเลย เราไม่ต้องใส่เครื่องหมายไอ ประกาศอะแบบไอ้ฟันหนูอะเออเครื่องหมายไอ้ฟันหนูที่แบบเป็นเครื่องหมายอย่างเงี้ย ไม่ต้องใส่เพราะว่ามันทำการคำนวณ ก็จะเป็น 66 บวกตามสูตรนี่เลย แล้วก็เราก็ไปดูว่าเซลล์ที่เป็นน้ำหนักกับส่วนสูงอายุเนี่ยมันคือเซลล์ไหน อันนี้ก็จะเป็น 66 บวก 13.7 คูณน้ำหนักตัวหรือ C6 C6 คือนี่น้ำหนักตัว C6 บวก 5 คูณ C5 ส่วนสูง เปอร์เซ็นต์ C5 ลบกับ 6.8 คูณอายุ อายุคือ C7 แล้วก็ถ้าไม่ใช่เพศชายเป็นเพศหญิง ก็คือ C9 เนี่ยเป็นเพศหญิงใช่ไหม เหมือนตรงเนี้ยสมมติว่า เราเปลี่ยนให้เขาเนี่ยเป็นเพศหญิงเนาะ เป็นเพศหญิงใช่ไหม ค่ามันก็จะเปลี่ยนเพราะว่า C9 เป็นเพศหญิงแล้วตอนนี้ เพราะว่าตรงนี้เพศหญิง ก็จะเป็น 665 บวกกับ 9.6 คูณ C6 C6 คือตรงนี้ที่เป็นน้ำหนักตัว แล้วก็บวกกับ 1.8 คูณ C5 C5 ก็คือส่วนสูง ลบกับ 4.7 คูณกับ C7 คืออายุ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมก่อน ต่อมากิจกรรมเนี่ยก็ใช้เทคนิค drop down เหมือนเดิมเลยก็คือกด data validation data validation list แล้วก็ให้เราเลือกว่า A1 A2 A3 4 5 อาจจะต้องระบุให้เขาหน่อยว่า เออ A4 A1 A2 A3 4 A5 มันคืออะไร นี่ตรงนี้ก็คือ A1 คือนั่งอยู่กับที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยหรือน้อยมาก A2 ก็คือออกกำลังกายเล็กน้อย 1-3 วันต่อสัปดาห์เดินบ้างเล็กน้อยทำงานออฟฟิศ A3 ก็คือออกกำลังกายเล่นกีฬาปานกลาง 3-5 วันต่อสัปดาห์แล้วก็เคลื่อนที่ตลอดเวลาเลย A4 ก็จะเป็นออกกำลังกายเล่นกีฬาอย่างหนัก 6-7 วันต่อสัปดาห์ A5 ออกกำลังกายอย่างหนัก หรือว่าเล่นกีฬาอย่างหนักหรือเป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นคนที่ทำงานแบบใช้แรงงานมาก ก็ TDEE เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามกิจกรรมของเราเนาะ โดย TDEE เนี่ยก็จะเอา BMR มาคิดคำนวณด้วย ก็จะเป็น ก็ TDE เนี่ยก็คือ BMR คูณกับกิจกรรมใช่ไหม TDE ก็จะเป็นอันนี้แหละ BMR BMR คือ E 11 E 9 E 9เขาเนี่ยก็จะบอกว่าถ้า C11 C11 ก็คือตรงนี้นะ C11 เท่ากับ A1 แสดงว่า TDEE เนี่ยก็จะเป็น BMR E9 คูณกับ 1.2 แต่ก็คือใส่ if ต่อไปเป็น if ซ้อน if ถ้า C11 ก็คือตรงนี้เป็น A2 ก็จะเท่ากับว่าเอา BMR เนี่ยมาคูณ 1.375 ประมาณนั้น แล้วก็ดูเงื่อนไขต่อไปเลยก็คืออันนี้ ถ้าB ไอกิจกรรมเป็น A3 ก็ BMR คูณ 1.55 ก็จะเป็นตรงนี้ แล้วก็ถ้าอันนี้เท่ากับอันนี้ ก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหม อันนี้เท่ากับอันนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบมีให้เลือกอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าเรามีให้เลือก dropdown แล้วว่า เออ มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ dropdown ตรงนี้ แบบสมมติว่ามันมีคนแบบเล่นแบบพิเรนพิมพ์ A6 ลงไปอ่ะ อาจจะต้องใส่เงื่อนไขให้ว่าถ้าไม่เท่ากับอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบแสดงว่าคิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น อันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับการทบทวนการหา BMR แล้วก็ TDEE ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel ครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูการเขียนใน Python กันเนาะ เป็น part ต่อไป